สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Triumph นะครับ Bobble อันนี้เป็น Bobble โฉมแรกนะ ดิส ดิสเอ่อซ้ายข้างเดียวนะครับ ก็มาเซ็ตโช้คนะครับ ก่อนหน้าที่จะเสร็จเนี่ย โอ้โห นุ่มยวบเลยนะครับ กดแล้วมีเสียงดังด้วยนะครับ ก็ขี่มานานนะนะ ก็น้ำมันก็เสื่อมสภาพนะครับ อันเนี้ยโช้คน่าจะไม่เคย service เลยนะครับ แล้วก็ถอดข้างนอกนะ เพราะว่ารถ Bobble เนี่ยเตี้ยมากนะครับ เตี้ยมากไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างใน shop ทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดแล้วก็เอาเข้าไปทำข้างในนะครับ ครับมาดูต่อนะครับ อันนี้เป็นโช้คหน้าของ Bobble นะครับ ก็มีโช้คที่แกนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มียางหุ้มกันกันฝุ่นนะทำให้ความทนทานของโช้คมันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าได้ขี่อยู่นะครับเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่โช้คจะรั่วเนี่ยไปนู่นเลยนะฮะ ห้าหกหมื่นโลนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าโช้คที่มียางกันฝุ่นเนี่ย ผมยังไม่เคยซ่อมเลยนะครับ เอาโช้คที่แบบเอ่อรถที่แบบขายในเมืองไทยนะครับ ส่วนไหนมาก็จะมากับพวกรถที่ไม่มียางกันฝุ่นนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยางกันฝุ่นตัวนี้เขาก็ใช้วัสดุที่ดีนะครับ เขาไม่ได้ใช้วัสดุแบบป๋องแปงนะครับ เขาใช้แบบคู่ละสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ย เหมือนที่เขาก๊อปขายกันพวก Yamaha เอส อาร์ ใส่แป๊บเดียวขาดเป็นริ้วๆเลยนะครับ ยางกันฝุ่นของ เอส อาร์ จริงๆเนี่ยคุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีที่ขายในบ้านเรา เอฟ ไอ เนี่ย ผมเคยเบิกมาคู่หนึ่งเป็นพันเลยนะ ยางเขาดีทนมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราถอดวาล์วนะล้างทำความสะอาดนะครับ ดูน้ำมันนะฮะ นี่ไม่เคยทำเลยฮะ ดำปีนะครับ สปริงก็ให้มาเป็นแบบลีเนียนะครับ ก็ถือว่าให้มาคุณภาพดีนะฮะ เดี๋ยวเราเซ็ตน้ำมัน Ohlins ครับ นุ่มนวลแน่นอนนะครับนะ กว่าจะโต ครับก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะไข torque น็อตทุกจุดนะครับ ใครที่ขี่มาแล้วรู้สึกว่ามันกระด้างนะครับ นิ่มยวบยาบไปหมดนะครับ ก็แวะมานะครับเซ็ตน้ำมัน Ohlins ใหม่นะครับ นี่ก็ให้เจ้าของรถได้ทดสอบดูนะครับ ก็เห็นรอยยิ้มนะ ผมก็ ดีใจ ตามคอนเซปต์ร้านเรานะฮะจ่ายน้อยแล้วต้องได้มากนะฮะ ได้โช้คนุ่มนวลไว้ขี่นะในราคาที่ไม่แพงนะครับสนใจก็แวะมาขอบคุณครับ สวัสดีครับ